มาได้ยังพวกเรา
สองสามตัววิสองสามตัวออกมาออกมาเที่ยวมาเที่ยว
อ่ะดันออกมาครับดันออกมาดันออกมาชั้นหนึ่งดันออกมาหนึ่งดันออกมาหนึ่ง
นี่โอเมก้าไอ้ลูกติดครับระวัง
ค่าลายทางค่าลายทางค่าลายทางโอเคเติมได้ยังครับพวกเราเติมได้ยังครับ เคลียร์หอคอยเคลียร์หอคอย
ข้างหลังไม่เดินตามมาระวังโดนคุณแฮก
ดันออกมาดันออกมาหน้าบ้านเลยดันออกมาหน้าบ้านเลย สวยครับ ดันออกมาอีก
มันดักทุกทางเลย
เอาดันออกมาดันออกมาดันออกมาเว้นหอคอยไว้เว้นหอคอยไว้
มาเยอะมาเยอะ
อ่ะมันอยากเล่นเล่นกับมันลอยเล่นกับมันลอยโถมเข้าไปโถมเข้าไปเคลียร์ดงด้วย เคลียร์ดงด้วยเคลียร์ดงด้วย เล่นกับมันหน่อยเล่นกับมันหน่อยดันมาหน้าธง ดันมาหลังตามหลัง ตามแรงมาตามแรงมาตามแรงมา
แล้วตอบเรื่อยแล้ว
ฆ่ามันอยากเล่นฆ่ามันฆ่ามันหน้าบ้าน
กดสมุดนะครับใครที่รออยู่นะไอ้ที่
ในดงรอรอต่อยด้วยในดงรอต่อยด้วย
แล้วก็เมนูแรก
สวย
โอ้ก่อแตกว่ะ
ดำให้แล้วในดงดำให้แล้วดำให้แล้ว
เดมี่เดมี่เดมี่ในดงเดมี่ในดง
ไม่ได้ดงนี้ไม่ได้ดง
มองรอต่อยในดงหน่อย
ดินให้แล้วดินให้เรื่อยอยู่นะ
ตามตามมาอ่านอ่านให้เลย อ่านอยู่ก่อน
ครับผม
รวมหลังธงครับวิ่งมารวมหลังธงเรื่อยๆมารวมในโซนดิ ดงดงเคลียร์ก่อน ตายแล้วดง
ใครเติมมาก็มารวมในดงเนี่ยครับมารวมในดง
มารวมในดงมารวมในดงไม่
อย่าเล่นข้างหน้าอย่าเล่นข้างหน้าครับอย่าเล่นข้างหน้าถอยมาก่อน
เวทหน้าไปเวทหน้าไป เวทหน้าไปคนไปไหนยืนในดงเลย
เล่นในแลนนะครับเล่นในแลนนะ
เนี่ยมารวมกรุ๊ปดิเพื่อนรวมไม่แล้วอ่ะ
อยู่ในแลนอยู่ในแลน
ผมจะขยับแล้วนะมารวมก่อนมารวมก่อนผมจะขยับแล้ว มามามาอัดบนแลนมาอัดบนแลนเห็นแลนไหมครับเปิดให้เพลงก่อนครับ
ปัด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 
ผมจะเดินแล้วนะหนึ่งสองสามเดินครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเวทหลังด้วย เวทหลังด้วยเวทหลังด้วย
คนคนกับเวทหลังไว้ครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะตกรถอีก นี่ไง
อุ้ยครับ
กลับมารับใหม่กลับมารับใหม่เลยผมเอาใหม่เลยถ้าไปพร้อมกันไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละอ่ะด้านออกมา
ก่อนมองเคในดงก่อน
เล่นบนแลนเหมือนเดิมเล่นบนแลน
เออสลับมาเลยอินโทรข้างหลังสลับวิ่งมายืนกับแลนผมนี่วิ่งมายืนกับแลนผมนี่มันอยากฆ่ามันวิ่งเข้ามาโอเค
ขอมองเขีย
ตัวหนึ่งตัว หอคอยมีตัวหนึ่งเวทขึ้นไปเวทขึ้นไปโคนขึ้นไปหอคอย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  สวยครับอ่าพร้อมนะ ไปครับเดินครับเดิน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 ข้างหน้าระวังด้วยเบรกด้วยข้างหน้าเบรกด้วยเดี๋ยวโดนเวทตาย
ไอเจมเบิ้ลสวนไปนี่สมมติ
อะไรนะ
เบิ้ลสวนวิ่งเข้าไปเออมันตัด
เอวิ่ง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 
ถ้าไม่มีมองกดไประวังมันต่อยนะครับ
จ่อสองก่อนจ่อสองก่อน
ว่างว่างว่าง
ใจเย็นนะระวังโดนเต้นนะอย่าเพิ่งเข้าไปหมดนะ
เวทหลัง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 ไว้เวทหลังไว้เวทหลังไว้ เวทหลังไว้
มาครับมาครับโอเมก้าสี่ตัวครับห้าตัวหกตัว
มาจ่อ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 เลยมาจ่อเลยมันน้อยละมันน้อยละ
จอจอจอไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เวทหลังไว้ที่เหลือจ่อที่เหลือจ่อพร้อมนะหนึ่งสองสามเข้าครับเข้าครับพี่สายเข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดปิดสองก่อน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 
ปิดสองปิดสองอย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหล
ปิดสองก่อนปิดสองก่อนรอมันตาน ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ลงลง พร้อมนะครับหนึ่งสองสามขยับครับเดินไปจ่อหน้าสาม เหมือนเดิมครับจ่อเหมือนเดิม
ดีครับดีครับพร้อมพี่
จ่ายืนบน เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเคลียร์หน้าว้าให้หมดแล้ววิ่งออกมา
ไอ้ความให้คนอื่นดูนะแบบ
ไหนหนึ่งสองสามไหนเข้า เคลียร์หน้าว้าให้หมดแล้ววิ่งออกมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมจ่าเวทล่างไป จ่ารอนี่แหละ นิ่งก่อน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 หนึ่งสองสามขยับซ้าย ซ้ายเดิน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 ซ้ายไปจ่อหน้าวับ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  วิเวทล่างวิเวทล่างไหนเข้าไปดูไหนเข้าไปดูหน่อย ไหนเข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวนี้เข้าข้างหลังนะครับ
พีเข้ามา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 เซฟตี้ขึ้น
แข็งอยู่
ไหนดันไหนดันไหนดันเข้าไปไหนดันเข้าไปไหนดันเข้าไป
นายวิ
เคลียร์ในดงก่อนดิเคลียร์ในดงก่อนดิเคลียร์ในดงก่อนดิ ทิ่มในดงก่อนดิ ยืนบนแลนเนี่ยเอาทิ่มในดงก่อนไอ้
มันเรียกไปไหนวะ
ไม่กล้าคอไม่กล้าคอ
เหี้ยเอ้ยเดินออกซ้ายมาเดินออกขวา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 มา
แล้วดาเมจ
ออกขวามาออกขวามา เดินออกขวามาเคียวไม่กล้าทิ้งเคียวไม่กล้าทิ้งเคียวไม่กล้าทิ้งก่อน เคียวไม่กล้าทิ้งก่อน
โดนกดโล่อะ
แม่งมันเรียกบนแลนเราเลยเหรอ
สามครึ่งแล้ว
ครับพี่ เล่นชั้นสามเล่นชั้นสามเล่นชั้นสาม เดี๋ยวจ่อใหม่เดี๋ยวจ่อใหม่เดี๋ยวจ่อใหม่เคลียร์มันทิ้งให้หมดเคลียร์มันทิ้งให้หมด ลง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  สวย
เคลียร์ดีครับเคลียร์ดี
รับเพื่อนไปรับเพื่อน
ไอ้ไอ้เราไปเอล
มีแดนมีแดนมีแดน แดนเป่ามา
ลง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 
กูกูมาเต็มเลย
ลงลงจับดำไม่อยู่
เออใบมันสวยใบมันสวย ใบโซโลจิแค่นั้นแหละ
ลงเล็กลงเล็กลงเล็ก
นั่นแหละครับเพื่อน
สวย ดันมาดันมาดันมา จ่อหน้าสองจ่อหน้าสองจ่อหน้าสอง
เดี๋ยวปั๊มหมดว่ะ
ปาล์มลบโคนหน่อยลบโคนข้างหน้าหน่อย
คนให้หน่อย
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามเข้าครับ ไหนเข้าก่อนไหนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนพี่ตาออกไปพี่ตาออกไประวังตายเดินออกหลังวับพี่ตาเดินออกหลังวับ ดัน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 ไปหน้าสามไปหน้าสาม
เข้ามาครับ
วิสาเล่นตอมหลังเล่นตอมหลังไปวิสาเล่นตอมหลัง เคตอมตอมหลักแล้วเดินตอมหลักแล้วเดิน
แตกมา
จอสามไปจอสาม
พันหนึ่งข้างหลังดันเข้ามาแล้วโอเมก้าครึ่งตี้มีเดมี่มาด้วย
จอเหมือนเดิมจอเหมือนเดิมสูตรเดิมครับสูตรเดิม
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เวทนี่เวท
เวทหลังไว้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 
นี่แหละเล่นเล่นโค้งนี้เล่นตรงโค้งนี้อย่าเกิน
กูในดงกูในดง
เล่นแล้วเล่นแล้วใบใบ
แดนมันเข้ามา
ไปไป
แดนมาแดนเข้ามาเคลียร์แดนหน่อย
เดมี่ในดงติดตามอยู่สองสามเข้าครับเชน่าวัดให้หน่อย
นับเลยสามสองหนึ่งโบ
ผม safety รัวๆแล้ว
ตีวิเคลียร์ดงตีวิเคลียร์ดงตีวิเคลียร์ดง
อยู่ไปแล้วสวย
เคลียร์วิเคลียร์ดงก่อนตีวิเคลียร์ดงก่อน
ต่อยแล้วต่อยแล้วช่วยกันต่อยหน่อย
โดนดำลาฟาเอลปั่นลาฟาเอลหน่อย
เปลี่ยนไปแล้วมันลง
รถรถไฟก็เท่านั้นมันกดไปตลอดต้องโคนต้องโคนครับต้องโคนอย่างเดียว
เกาะเสื้อหมดแล้วครับตีระเบิดเกาะให้
ตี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 
เกาะเสื้อหมดแล้วต่อยหน่อยต่อยหน่อยในตัวเดียวมาแดง ตายไหมตายยัง เหลือตัวนึง
ปีศาจมามาปีศาจมาเวทนาวาปีศาจมาเวทนาวาปล่อยไหนตีหินไปปีศาจมาเวทนาวาครับ
เครับเครับปีศาจเวทนาวาครับ
ดันออกไปสามดันออกไปสามดันออก
เต้นตรงผม
จะเข้านะจะเข้า
คุณก๊อตมานี่พงยืนตรงพงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ให้ให้ให้คุณโอนสไตล์ไปเฝ้าหินเลยปะเฝ้าโค้งอ่ะเฝ้าโค้งที่มันชอบเรียก
กูกูให้ดูสองคน
เฮ้ยอย่าตายนะเต้ห้ามตายนะ
กดธงง่ายที่บ้านไม่เป็นไร ตายหรอกผมต่อยเคลียร์ดงอย่างเดียว
อย่าหลุดแลนอย่าหลุดแลน
บ้องใครว่างไล่ขุดเนี่ยเห็นไหม
ไม่ไม่มี
ฮีโร่ขุด
เด้งกลับไป
อาหอกใส่มันเอาใส่มัน แข็งแล้วเบิ้ลเลย เบิ้ลเลยตายแล้วเสกอ่ะ เบิ้ลมองในดงแม่งตายไปตัวแล้วเนี่ย
เออเอออย่าแหลม
จอเข้าไว้น้องไอ้เจมเล็ง
ไม่แหลมไม่แหลมอยู่ในดงไหนในดงไหน
เออ
เจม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 ยืนช่องกูแล้วเบิ้ลได้ช่องที่กูยืนเนี่ยเห็นไหมเห็นกูไหม
ช่องที่กูยืนไปวะช่องไหนวะ
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้น้ำมนต์
พี่เล่นตัวไหนเนี่ย
มองเนี่ยเหี้ย
ไม่
เบิ้ลที่หมดเลย
บัวตายอะดิ
มองผมบัว
ออกไปยืนนอกแลนผมก็ตายอะดิเบิ้ลแสงมันอยู่
เห็นเพื่อนแข่งปัดเพื่อนหน่อยครับปัดเพื่อนหน่อยปัดเพื่อนหน่อยปัดเพื่อนหน่อย
จะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า
เบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่
ในดงไหนหน่อย
เฮ้ยมันแรงแล้วเว้ยเบิ้ลอยู่ติดดับ
มันหมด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 
เอบีรับไปเอวหน่อย
ตั้งใหม่มาตั้งใหม่มาตั้งใหม่ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวตั้งใหม่มาตั้งใหม่
ไม่ได้สั่งอะไรเลย
ไปสักไกลจ้ะ
เดี๋ยวนี้กำลังเข้าดงครับ
วิวิธียุทธตอมตอมละโคนตรงนี้ไปเลยครับมันจะได้เรียบได้
เล่นผมเล่นสองจอนะเล่นสองจอนะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่เข้ากลางดง
เดมิเดมิ
ลองตัวหลังลองตัวหลัง
ตาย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 
ตายตายกลับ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 ตั้งโซน
มองมองไปหนึ่งมองไปหนึ่งมองกล้าไป
มองมองมอง
มาเดมิมา
เอาเอาให้ไหวนะกูไปตั้งหินแล้วนะโคน
ใครตายกดสมุดแล้วกดธงนะครับ
สวยสวย
ถ้าใครตายนะกดสมุดแล้วกดธงนะครับตอนนี้เป็นบ้านเรา
จะหลุดครับจะหลุดจะหลุดโดนเวทฟรี
แดงแดงขยับหรือเปล่า
ห้านาทีห้านาทีเดมิมาครับเดมิมา
ทำไว้ทำไว้ตรงหน้าขืนไว้ตรงหน้าขืนไว้
วิก้ามาเยอะ
ใครพูมาอย่าพูมานะครับ
เลย
ไว้กันไว้
ปั๊มไว้ปั๊มไว้
เติมตายเติม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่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 
รีบกดธงรีบกดธงใครตายกดธง
ในดงเคลียร์ในดงหน่อยเคลียร์ในดงหน่อย
สวยครับสวยจำที่ที่
ไหนกลับมาเชียร์ดงไหนกลับมาเชียร์ดง
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยกูแล้ว
มดอยู่มันมดอยู่ต่อยมันต่อยมันต่อย
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้วเดมิตายเดมิตาย
เคประจำที่ที่
หลุดครับตรง
จับที่จับที่มาขอแลนหน่อย
ห้องหินต่อยนะอินโทรเวิร์ดหน่อยห้องหินต่อยนะอินโทรเวิร์ดหน่อยโคนหน่อยครับโคนอย่าหลุดโคนอย่าหลุด
ข้ามไปที
มันมองมันจะคอมองมันจะคอกูสเปลเบรกอยู่เรื่อยๆเนี่ยหน้าห้องหินเนี่ย
คอมองจะคอในห้องหิน
ห้องหินจะคอไปกันก่อนไปกันคนคอไปกันคนคอ
ได้อยู่ที่เดิมอยู่ครับไปที่เดิม
สนใจไหมไหนมันจะมาปวดต่อยไหนไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อน
เรียกแล้ว
แล้วไหนเข้าหลังไหนเข้าหลังไหนเข้าหลัง
เรียกหน้าหิน
ไหนหันหลังหันหลังเข้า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 ไหนหันหลังวิตาเวทตาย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 เคลียร์เวทตายเคลียร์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 ตาวิ่งเข้าหินตาวิ่งเข้าหินตาวิ่งเข้าหิน
หิน โคนโคนไปไหน
โดดคอ
ตัวคอ
ไอ้หินไอ้หิน
ในหินเลยในหินเลยโดนโดนในหิน
หินเลยวิ่งไปหินเลยวิ่ง
ต้องมาเคลียร์ต้องเคลียร์แล้ว
โอ้ยปล่อยแม่ดีแม่ดีหมดแม่ดีหมด safety ขึ้นหน่อย safety ขึ้นหน่อย
รีบมารีบ
เต็มไม่ขึ้น
คอได้คอนะคอได้คอนะคอได้คอเออ
ลงล่าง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 
เอ้ยคอทำไมวะเนี่ย
อัดหินอัดหินโอ้โห
เคลียร์เคลียร์ไม่ต้องตื่นเต้นเคลียร์
ครบแรงแล้ว safety ครบแรงแล้ว safety
วิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้นหน่อย
วิ่งตอมหน้าบ้านหน่อย
เคลียร์แลนอยู่เคลียร์แลนก่อนเคลียร์แลนก่อน
save save ขึ้นเคลียร์แลนแล้ว save
save แล้ว save
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
ไหนไหนโบไหนโบหินไหนโบหิน
วิสาตอมซ้ายวิสาตอมซ้ายมาให้ไหนเคลียร์หินวิสามาตอมหน้าวับวิสามาตอมหน้าวับ
วิสานตอมหน้าวับ
ไปหน้าวับครับวิสาไปหน้าวับ
เหลือแค่สามคนมาสองคนเอาไว้โคนโคนโคนหินโคนหินวิสาโคนหินหน่อย
ต่อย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 
จะเคลียร์จะเคลียร์จะแล้วเร็ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไหนช่วย
รับรับรับปัดหน่อยปัดหน่อย
กูช่วยจับดำอยู่กูช่วยจับดำอยู่
จะหมดจะหมด
กูเดียวกูเดียวกูเดียว
ไม่ต้องตกใจ
หมองต่อยหมองต่อย
อยู่กูสโต๊ะอยู่
เหลือสามเหลือสาม
สองตัวสองตัว
หมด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 
เดียวแล้ว
ใครถึงเดียวมันใครถึงเดียว
กันออกกันออกกันออก
เดี๋ยวออกไปเดินออกไปเดินออกไป
ออกออกจากหินออกจากหินออกจากหิน
ช่วยกัน
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือตัวหนึ่งโอเมก้าตัวนึงในหิน
โอเคโอเค
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์กันกันหน้าวาร์ปกันหน้าวาร์ปครับ
วิ่งไปกันหน้าวาร์ปครับวิ่งไปกันหน้าวาร์ปเลยยกเว้นคนที่อยู่ที่
มาเร็วมาเร็ว
บ้านเอ็กโล่หินนะครับบ้านเอ็กโล่หิน
เลดี้อยู่กับผมเหมือนเดิม
มาทุกอาชีพดันออกมาเหลือพีกับวิสาไม่ที่หินตัวเดียว
เดินออก มาเดินออกไปไม่ต้องปล่อยแล้วตัวนี้ปล่อยไป
ครับครับมันแรงหน้า
มันแรงหน้าวับมันแรงหน้าวับ
แก้วแรงหน้าวับ
ครับ
ไปเลยออกไปเลยครับ
ตั้งโซนกันตั้งโซนกันเอานี่
ปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ววิสามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงแรงผมเวทขึ้นไปข้างบนเวทขึ้นไปข้างบนอย่าตื่นเต้น
โคนหินยาขาดวิสาโคนหินยา
พร้อมครับพร้อมครับออกไปเลยครับ ออกไปเลยครับนี่ครับเหลือแค่คนเดียวสองคนพอครับ ตัวเดียวช่าง
ไหนดันออกมาไหนดันออก
ลงมา
ไม่ได้
เติมไม่ได้แล้วนะ
เอาแล้วดันออกไปดันออกไปดันออกไป
เติมหน้าวาร์ปไปก่อนเติมเติมหน้าวาร์ปไปก่อน
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ตายแล้วตายแล้วต้องหินตายแล้วออกไปออกไป
กันหินกันหินกันหินไม่ต้องออกกันหินเลยกันหินเลย
ไม่ไม่พูดถึงว่าไอ้คนที่ยืนคอยหิน
นาทีเดียวนาทีเดียว
วิสาไปยืนบนแลนยืนบนแลนครับ
ยิงกันมีให้
เพียสเพียส
โคนหน้าวับด้วยโคนหน้าวับด้วยโคนหน้าวับไปโคนหน้าวับไป
เพื่อนเข้ามาเติมได้นะ
ไม่ต้องตื่นเต้นเข้าไปข้างมัน
ห้องหินห้องหินเข้ามาแล้วห้องหินเข้ามาแล้ว
เติมน้ำเติมประมาณนี้ครับ
โคนไว้อย่าขาดหินไม่เป็นไรไม่หินไม่กระดิกหินไม่มี damage โคนไว้รัวๆพอเลยจบเลยจบ
โคนอย่าขาดโคนอย่าขาด safety อย่าขาดไม่แตกหรอกเชื่อกูเชื่อกู
ใครถึกเดียวมันใครถึกเดียวมันผมเดียวอยู่
เออไล่โซนให้อยู่
หินหินไม่มี damage ผมดูให้อยู่จบครับจบครับ
แล้ว
เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมากทุกคนครับ
ไหนบ้านเอ็กด้วย